สวัสดีครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ เราอยู่ที่บริเวณที่อยู่รถบางซ่อนครับ 10 นาฬิกา 41 นาที อิตาชิ 4519 ครับ มาอย่างแรง โอ้ โอ้ มาเร็วครับ สุไหงโกลกกรุงเทพ 172 ผ่านสถานีบางซ่อนครับ เข้าโค้งแล้วก็เข้าสถานีบางซื่อแล้วนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ที่ บางซ่อน มีรถไฟสายสีแดงด้วยนู่นข้างบนวิ่งอยู่นู่น ไปรังสิตนะครับนู่นแหละฮะ ส่วนรถไฟนั้นก็กำลังเลี้ยวเข้าไปที่บางซื่อ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายหาน รถไฟฟ้าสายสีแดงก็เข้ามาที่บางซ่อนนะฮะ มาจากบางซื่อครับ ที่นี่บางซ่อน ว้าว อันนี้เป็นสายสีม่วงนะครับสถานีบางซ่อนเหมือนกัน เราอยู่ที่บางซ่อนนะซูมได้ก็ซูมเอาเลย สายสีม่วงเข้าจอดที่ บางซ่อน มุ่งหน้าสถานีเตาปูนนะครับ ออกไปแล้วครับสายสีม่วง ที่บางซ่อน เวลาขณะนี้ 10:51 นาที กำลังจะออกมายังไม่รู้ 10:51 นาทีนะครับ รถเข้าเทียบชานชาลาไป แต่ยังไม่ออกมาสักทีก็จอดนานอยู่นะ จอดเป็นนาทีเนี่ยหรือไง ที่นี่สถานีบางซ่อนครับ ออกมาแล้วครับ เสียงวีดวีดมาแล้ว มาแล้วครับ 10:52 นาทีโอ้ใช้เวลาจอดนานเหมือนกัน สายสีแดง มุ่งหน้าบางซื่อนะครับ ปลายทางสถานีกลางบางซื่อ หรือว่าบางซื่อแกรนด์สเตชัน กำลังจะเลี้ยวเข้าโค้งครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับเลี้ยวไปแล้วครับ ว่าไปบางซื่อครับ ที่โค้ง Take Photo รายงาน จากบางซ่อน มาอีกหนึ่งขบวนแล้วครับ ฮิตาชิ 4508 ครับผูๆมาเลยโอ้โห ลั่นมากๆครับ เป็นรถ CNR ครับ มาจากหาดใหญ่ 11:38 นาที ที่นี่บางซ่อน ตู้สุดท้ายตู้ไฟฟ้าครับ ข้าม ถนนไปแล้วครับ ทักษิณารัฐครับข้ามไปแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน